สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการชงนมสดสตรอเบอรี่นะครับสูตรชงขายนะครับแบบละเอียดใช้งานได้จริงครับ มาเริ่มดูวิธีกันเลยครับ เตรียมภาชนะให้พร้อมนะครับเริ่มจากใส่น้ำสตรอเบอรี่นะครับน้ำสตรอเบอรี่ที่แนะนำนะครับก็ตามรูปภาพนี้เลยนะครับปริมาณที่ใช้นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ออนซ์นะครับสามารถเพิ่มหรือลดได้ตามความเหมาะสมตามความเข้มข้นของสตรอเบอรี่นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น นมข้นหวานนะครับนมข้นหวาน ก็สามารถเพิ่มหรือลดได้ตามความเหมาะสมนะครับตามสูตรที่ใช้ก็จะใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ออนซ์นะครับเนื่องจากน้ำสตรอเบอรี่จะมีความหวานอยู่แล้วนะครับผม ก็ใส่เข้าไปเลยครับผสมไปเลยในภาชนะที่เตรียมเอาไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้ใส่นมข้นจืดนะครับเพิ่มความนัวความมันนะครับ ปริมาณที่ใช้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ออนซ์นะครับ สามารถเพิ่มหรือว่าลดได้ตามความเหมาะสมเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นพิธีการคนให้เข้ากันครับ อ่า อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับในการคนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเติมนมสดไปนะครับนมสด ให้เติมไปรวมกันนะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับตามความเหมาะสมเลยนะครับตรงนี้ ถ้าต้องการประหยัดก็ใส่ไป สองร้อย มิลลิลิตร นะครับถ้าเกิดแบบต้องการความเข้มข้นของนมสดนะครับก็เพิ่มไป สองร้อยห้าสิบ นะครับหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วจะมีสีออกเป็นสีสตรอเบอรี่นิดนึงนะครับสำหรับ นมสดสตรอเบอรี่ตัวนี้นะครับ ก็คนให้เข้ากันครับหลังจากนั้นครับก็เตรียมภาชนะนะครับแก้วที่ใช้นะครับจะเป็นแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ ส่วนน้ำแข็งที่ใช้นะครับก็จะเป็นหลอดเล็กโม่นะครับ น้ำแข็งหลอดเล็กโม่อ่าคนนะครับก็ใส่ภาชนะเลยครับ ใส่ให้เต็มแก้วเลยครับก็จะมีสี นมสดนะครับแล้วก็จะมีสีสตรอเบอรี่นิดนึงนะครับ อพอเทเสร็จก็จะได้นมสดสตรอเบอรี่นะครับเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะครับ หรือว่า จะราดสตรอเบอรี่ไปเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะครับเพิ่มเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับสำหรับ เมนู นมสดสตรอเบอรี่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ต้องการให้ทำเมนูไหนก็สามารถแนะนำได้ที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับสำหรับวิธีการชงนมสดสตรอเบอรี่ตัวนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ